คุณโอฬาร วีระนนท์ผู้ร่วมก่อตั้งและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทดูเรียนคอร์ปอเรชั่นจำกัดและกรรมการบริหารพรรคสร้างอนาคตไทยเปิดเผยในงานคิดสร้างอนาคต Talk EP 2 ในหัวข้อสร้างอนาคตเกษตรกรไทยอย่างไรให้ยั่งยืน โดยระบุว่าประเทศไทยเปลี่ยนได้เริ่มต้นที่เปลี่ยน mindset เรา ผมอยากให้ตัดคำว่าการเมืองทิ้งไปก่อนใครอยู่พรรคไหนชอบสีอะไรชอบการเมืองอะไรล้างทิ้งไปก่อนมุ่งให้ประเทศเดินหน้า และขอเชิญชวนคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหญ่และคนที่เก่งในแต่ละด้านอย่าเกลียดและกลัวการเมืองให้เข้ามาทำการเมืองไม่จำเป็นที่จะเป็นสสในสภาแต่หมายถึงการเข้ามาเป็นทีมวิชาการและมาเป็นทีมหลังบ้าน